สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียน ห้า นาที Channel นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณผู้รับชมและก็ กดติดตามด้วยนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งจะเป็น อี พี ที่ต่อเนื่องนะครับ ที่ผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ต่อจาก อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ซึ่ง วัน ซึ่งครั้งก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ได้แนะนำวิธีการดูพระ หลวงพ่อลีนะครับ วัดอโศการามปี สองพันห้าร้อย นะครับ เนื้อดินนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำ หลวงพ่อลีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งครับที่ยังไม่ได้แนะนำวันนั้นนะครับ ก็จะมาแนะนำใน อี พี นี้นะครับ คือพระหลวงพ่อลี หลังยันดวงนะครับ พิมพ์ใบโพธิ์ใหญ่เนื้อดินนะครับ วัดอโศการาม ปี สองพันห้าร้อย นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการดูนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์พิเศษนะครับ ซึ่งมี ด้านหลังเป็นประทับตาเป็นยันดวงนะครับ ซึ่ง ลักษณะของพระที่เป็นหลังยันดวงนะครับ ก็จะมีความนิยมแล้วก็หายาก กว่าหลังธรรมดาหลังเรียบนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ สำหรับ อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ผมก็ต้องบอกว่าได้ว่าเป็น อี พี ที่ผมมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ จาก อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการดูพระหลวงพ่อลี ปี สองห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ พิมพ์หลังยันดวงนะครับ วันนี้นะครับ ซึ่ง หลักการดูพระหลวงพ่อลีปี สองห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ อย่างที่ผมบอกเคยเกริ่นแนะนำนะครับว่า ถ้าเราจดจำแม่พิมพ์ให้แม่น ดูมีความเข้าใจในส่วนของพิมพ์ทรง และมีความเข้าใจในส่วนของแม่พิมพ์ และก็เนื้อหามวลสารที่ผสมนะครับ ผสมในส่วนของเนื้อดินนะครับ เราก็จะสามารถดูได้ทุกๆพิมพ์เลยนะครับ เพราะว่าลักษณะเหมือนกันนะครับ ต่างกันเพียงแต่ว่าด้านหลังเป็นหลังเรียบ หรือว่าหลังยันดวง หรือว่าหลังกดมือนะครับ ลักษณะที่เราต้องจดจำให้แม่นนะครับ พิมพ์ทรงนะครับ ใบหน้านะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ ใบหน้าครับ จุดที่สองนะครับ บริเวณข้อมือนะครับ ตรงขัดสมาธิจะมีเส้นบางๆ ตรงบริเวณข้อมือนะครับ คมๆนะครับ อันนี้คือต้องจดจำให้แม่นนะครับ จุดนี้สำคัญมากนะครับ ข้อมือนะครับ ตรงขัดสมาธิมีเส้นนะครับ จุดที่สามนะครับ บริเวณที่ริ้วๆนะครับ ตรงองค์พระนะครับ ใต้ฐานนะครับ ความคมความมีมิตินะครับ อันนี้คือต้องจดจำให้แม่นเลยนะครับ อันนี้คือถือเป็นจุดสำคัญมากนะครับ ในการดูพระหลวงพ่อลี สองห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ สำหรับจุดสำคัญนะครับ ในการดูเนื้อหานะครับ ด้านหลังนะครับ หลังยันดวงนะครับ หลังยันดวงนะครับ เนื้อหาที่เราต้องจดจำให้แม่นนะครับ ก็ในส่วนของอมวลสารนะครับ ลักษณะมวลสารที่ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ลักษณะมวลสารที่ขององค์พระนะครับ ผสมในเนื้อดินนะครับ มีลักษณะเหมือน เม็ดนะครับ เม็ดแร่นะครับ สีดำๆนะครับ ผสมด้วยนะครับ เม็ดกรวด เม็ดทรายนะครับ เม็ด เม็ด เม็ดกรวดแบบ กรวดเหมือน กรวดละเอียดนะครับ ผสมไปด้วยนะครับ ลักษณะของเนื้อองค์พระนะครับ จะมีความแบบ ฝังไปในเนื้อพระเลยนะครับ ซึ่งลักษณะของพระนะครับ บางองค์ก็จะ มีลักษณะของลักษณะของ เม็ดแร่เม็ดกรวดเห็นชัดนะครับ แต่ว่าบางองค์เป็นเนื้อดินเผาที่ละเอียดนะครับ แต่ว่า ลักษณะของมวลสารเม็ดแร่ดำๆก็จะคงมีปรากฏนะครับ เป็นถ้าเป็นเจอที่เป็นอิฐแดงโบราณแบบ แบบ เหมือนคล้ายๆอิฐก้อนเผาใหม่ๆนะครับ อันนั้นก็คืออันเนี้ยก็คือเราต้องดูควบคู่กับพิมพ์ทรงประกอบเลยนะครับ เพราะว่าพิมพ์ทรงจะมีผลมากนะครับ เพราะว่าบล็อกแม่พิมพ์นะครับ ด้านหน้าใบหน้านะครับ ดูควบคู่ไปกับมวลสารที่ผสมนะครับ จะได้พิจารณาได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็จะ ทบทวนนะครับ ทบทวนจุดสำคัญอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งใบหน้านะครับ ใบหน้านี่ต้องจดจำให้แม่นเลยนะครับ ลักษณะของหน้าเป็นเรียวเรียวคมคมชัดนะครับ ซึ่งเหตุผลเนี่ยที่ต้องดูใบหน้าให้ให้ให้แม่นนะครับ เพราะว่า บางองค์จะมีความสึกนะครับ เนื่องจากเป็นพระนานแล้วนะครับ ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย นะครับ ผ่านมาก็ หกสิบ กว่าปีนะครับ บางองค์จะสึกนะครับ แต่สึกแต่ลักษณะของเค้าโครงอ่ะ จะจะจะยังคงปรากฏนะครับ ใบหน้านะครับ สองก็คือตรงบริเวณ ตรงขัดสมาธินะครับ ข้อมือที่ผมบอกว่าต้องมีเส้นบางๆบังคับตรงนี้นะครับ เส้นนี้สำคัญมากนะครับ ต้องมีต้องมีแบบคมๆแบบนี้เลยนะครับ จดจำให้แม่นนะครับ บริเวณข้อมือนะครับ จุดสุดท้ายนะครับ เนื้อหานะครับ เนื้อพระนะครับ จะมีเหมือนมีเม็ด เม็ดเม็ดดำๆนะครับ เม็ดผงเม็ดแร่ดำๆนะครับ ฝังไปในเนื้อพระด้วยนะครับ นอกจากที่เป็นเนื้อพระที่มีเหมือนเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ ฝังนะครับ ก็จะมีเม็ดแร่ดำๆนะครับ ฝังด้วยนะครับ อันนี้ก็ก็ต้องจดจำดูให้แม่นเหมือนกันครับ มวลสารนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็คงจะมีประโยชน์สำหรับผู้รับชมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ต่อจาก อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ที่ผ่านมานะครับ ก็สำหรับผู้รับชมนะครับ ท่านใดที่จะต้องการดูคลิปย้อนหลังนะครับ ก็สามารถไปกดที่ คอมเมนต์นะครับ ที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ ก็สามารถกดรับชมก็ได้นะครับ ย้อนหลังนะครับ ก็จะขอขอบคุณมากครับ